อ้าวแล้วคุณรู้ได้ไงว่าเป็นของปลอม
โอ้โห พูดไปคิดผมลองมาแล้วนี่ลองกิน
ครับผมพันตำรวจโทสุรชัยบุญเอกตำแหน่งพนักงานสอบสวนสบสามสถานีตำรวจภูธรอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาได้มีชายวัยรุ่นคนหนึ่งเข้ามาหาที่ที่ที่โรงพัก
คุณตำรวจอยู่ที่โรงพักนายคนนี้ก็ขึ้นมา
โอ้โหคุณตำรวจสวัสดีครับ ยอมไม่ได้อย่างนี้ผมยอมไม่ได้ผมมาแจ้งความจับได้ไหมครับ
จับอะไรครับ
จับของปลอม
ของปลอมแหมคดีกำลังฮิตเลยพวกละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยดีดีดีมาแจ้งเลย
อ๋อของปลอมแจ้งจับได้ครับของอะไรปลอมนะครับซีดีเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
เสื้อผ้า
ไม่ใช่
อ้าวแล้วอะไรปลอมนะครับ
ยาบ้าปลอม
ฮะยาบ้าปลอมคุณมาแจ้งจับยาบ้าปลอม
โอ้โหคุณตำรวจเราคิดดูไอ้พวกนี้มันเอาเปรียบผู้บริโภคขนาดไหนไอ้ผมเอาเงินไปซื้อใช่ไหมก็หวังจะซื้อได้ของแท้ใช่ไหมแต่ที่ไหนได้ซื้อเท่าไหร่ก็เป็นของปลอมไอ้พวกนี้มันเอาเปรียบมันเอาเปรียบเอา
เดี๋ยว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 ใครใครเป็นผู้บริโภค
ผมครับ
คุณเป็นผู้บริโภค
อ่ะ
ยาบ้าที่คุณซื้อมาเป็นของปลอม
ถูกต้องครับ
เฮ้ยตาบ้าเฮ้ยอย่างแกก็เสพอะสิแล้วมาแจ้งทำไมเนี่ย
อ้าวแล้วคุณรู้ได้ไงว่าเป็นของปลอม
โอ้โห พูดไปคิดผมลองมาแล้วนี่ลองกี่เม็ดกี่เม็ดก็ไม่เมามันต้องเป็นของปลอมอย่างแน่นอน
อย่างนี้เสพชัวร์ยืนยัน confirm
อ๋อนี่นี่ลองมาแล้วด้วย
โอ้โหถูกต้อง
อ่าขอเชิญทางนี้หน่อยขอเชิญทางนี้หน่อย
เอาเอาไปไปไปเลยไหมโอ้โหดีเลยผมชอบเลย
อ่าอ่ามามามาเชิญเชิญเชิญ
แล้วคุณตำรวจก็พาแกไปตรวจปัสสาวะ
แหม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 ตัวฉี่มันจะเป็นม่วงได้ยังไงแต่ไอ้ยาบ้านะมันเป็นยาบ้าเพราะ
ก็จริงอ่ะก็จริงก็จริง เอาเวนม่วงมาเลย
ของใคร
อ้าวก็ของคุณไง
วายของผม
อะไรตายชักม่วงสนิทมาเลยขนาดนี้เสพมาเลยเอาแล้วเรื่องมาแน่แล้ว
เออฉี่คุณเป็นสีม่วงนะ
มันจะม่วงได้ยังไงคุณตำรวจคุณตำรวจอย่ามาโกหกว่าไอ้ยาบ้ามันเป็นยาบ้าปลอม
มันไม่ได้ปลอมมันเป็นของจริง
นะฮะเป็นของจริง
เออจริง
โอ้โหเรานี่เข้าคันเทปแล้วดูเท่าไหร่ก็ไม่เมาเอ๊ะสงสัยต้องเล่นเป็นถุง แต่ขนาดยาวไม่อยู่อ่าสรุปว่าเป็นฉี่สีม่วง
เออของจริง
เป็นของจริงว้ายงั้นผมไม่แจ้งนะ
เฮ้ยคุณไม่แจ้งแต่ผมแจ้งนั่งลงก่อน
ว้า แจ้งอะไรครับ
เอาแจ้งจับคุณไง
ว้ายจับอะไรจับอะไร
อ่ามานี่ดีกว่าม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 าก่อน
ว้ายว้ายไม่ไป
เออจับข้อหาเสพสิคุณแหมยาบ้าเนี่ยไม่ปลอมหรอกแต่เสพแล้วโง่เนี่ยไม่แน่ใจนะ
เขาเสพยาไปหลายเม็ดแล้วทีนี้เขาบอกว่าเขาไม่มีอาการอะไรเลยคล้ายๆว่าเขาไม่ไม่มึนเมาเขาเลย เขาเลยมาแจ้งว่าจะให้ไปจับคนที่ขายยาเขาว่ามันเป็นยาบ้าปลอม
ขอขอบคุณพันตำรวจโทสุรชัยบุญเอกพนักงานสอบสวนสบสามสพอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเจ้าของเรื่องยาบ้าปลอม รายการคดีเด็ดขอเชิญร่วมโหวตคดีเด็ดโดนใจประจำสัปดาห์โดยส่งไปรษณียบัตรร่วมโหวตเรื่องเด็ดที่โดนใจท่านมากที่สุดพร้อมเหตุผลมาที่ตู้ปนสองปนฟบึ้งทองหลางกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สองพร้อมลุ้นรับของที่ระลึกในช่วงท้ายรายการ ใครมีเรื่องดีใครมีเรื่องเด็ดส่งมาให้เราดูที่รายการคดีเด็ดตู้ปนสองปนฟบึ้งทองหลางกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สอง